ค่ะเมื่อกี้นะคะแอดมินก็เข้าไปด้านในนะคะทำบุญเสร็จแล้วนะคะท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็วันนี้ก็จะเป็นวันที่ห้านะคะ เป็นวันที่ห้าวันเดือนเมษายนนะคะ มางวดก่อนนะคะท่านผู้ชมเนาะมาตั้งแต่ต้นงวดนะคะตั้งแต่ต้นงวดจำไม่ค่อยได้เท่าไหร่แต่คลับคล้ายคลับคาเหมือนแอดมินนะคะมา อาจจะปิงปองได้สามเก้าประมาณนี้นะคะ เอฟ ซี เนาะ ค่ะคิดว่านะคะ ไม่สามเก้าก็สามหกมันออกสามหกนะคะ เอฟ ซี นะคะย้อนดูคลิปเก่าได้นะคะท่านผู้ชมเนาะ ค่ะเดี๋ยวพา เอฟ ซี นะคะขึ้นไปที่ตำหนักของ อ่าแม่ตะเคียนสามนางนะคะท่านผู้ชมไปขอโชคนะคะ ไปขอโชคด้วยการ จับปิงปองนะคะเหมือนเดิมนะคะที่ ตำหนักของแม่ตะเคียนนะคะ ถือว่าแม่ให้แม่นจริงๆนะคะท่านผู้ชมเนาะสองงวดติดๆแล้วนะคะนี่กับแม่ตะเคียน นะคะสามพี่น้องนะคะ สามพี่น้องสามนางนะคะท่านผู้ชมนะคะ ค่ะลูกหลานก็มาขอโชคลาภแม่อีกครั้งหนึ่งนะคะแม่ นะคะแม่ตะเคียนให้แม่นมากนะคะ ถ้าจำไม่ผิดนะคะ เอฟ ซี เนาะ อาจจะจับปิงปองได้สามเก้านะคะมันออกสามหก หกกับเก้าตัวเดียวกันเด้อนะคะ ค่ะลูกหลานเดินทางมาอีกแล้วนะคะแม่นะคะ แม่ให้แม่นจริงๆนะคะ หกกับเก้าตัวเดียวกันนะคะ ค่ะก็ทำบุญกับแม่เหมือนเดิมนะคะแม่นะใส่ในไหเลยเนาะ นี่นะคะ ทำบุญจากด้านล่างมาแล้วนะคะก็มาตรงนี้ก็ มาขอโชคแม่ก็ทำบุญกับแม่นะคะเล็กๆน้อยๆนะคะ โอ้โหมีคนทาแป้งนะคะ เอฟ ซี นี่ ค่ะเดี๋ยวแอดมินนะคะก็จะ ขอโชคแม่นะคะโดยการล้วงปิงปองอีกเหมือนเดิมนะคะ ค่ะลูกหลานขอเสี่ยงนะคะ ลูกปิงปองนี้นะคะเพื่อ ที่จะให้โชคลาภกับ เอฟ ซี นะคะที่รับชมทางช่องนะคะแม่นะคะ สามตัวแล้วก็สองตัวนะคะ อันนี้หลับตานะคะ เอฟ ซี เนาะ กล้องส่องให้นะคะแต่ว่าแอดมินหลับตานะคะ ขอสองขอสามตัวก่อนนะคะ เจ็ดนะคะ เอฟ ซี เจ็ดนะคะมาแล้วลูกหนึ่งนะคะได้เจ็ดนะคะ สองตัวนะคะหลับตาอีกเหมือนเดิมทีนี้นะคะแอดมินก็จะจับมาสองตัวโอ้ยสองลูกเลยนะคะ เมื่อกี้จับแล้วลูกหนึ่งนะคะ จับมาสองลูกเลยนะคะให้เป็นสามตัวนะคะ พร้อมกันนะคะ เจ็ดสอง เจ็ดสองนะคะ เจ็ดสองนะคะ เอฟ ซี เนาะเอามาเรียงเนาะ อ๋อเจ็ดสองห้านะคะ เอฟ ซี เจ็ดสองห้านะคะ ตัวแรกเจ็ดนะคะตัวที่สองห้านะคะตัวเอ้ยตัวที่สองคือสองตัวที่สามคือห้านะคะ เอฟ ซี นะคะ ใส่ใหม่นะคะ ใส่ใหม่แล้วก็จะจับสองตัวมาพร้อมกันเลยนะคะ สองตัวมาพร้อมกันนะคะ หลับตาเหมือนเดิมนะคะ หกนะคะ เอฟ ซี หกเด้อนะคะ วางไว้ก่อน หกแปดนะคะ เอฟ ซี สองตัวคือหกแปดนะคะ ตรงทะเบียนรถแอดมินพอดีเลยนะคะนี่หกแปดนะคะท่านผู้ชม หกแปดนะคะสองตัวหกแปดเดี๋ยวเรียงให้ เอฟ ซี ดูนะคะ อ่าสามตัวเมื่อกี้ก็ได้เจ็ดสองห้านะคะเดี๋ยวจะหาก่อนเนาะ อยู่ตรงไหนเนาะบ้านนี้ นี่ไม่ใช่หกนะ เอฟ ซี เก้านะคะเก้าแปด เมื่อกี้บอกว่าหกนะคะไม่ใช่หกนะคะ เอฟ ซี เป็นเป็นเก้านะคะ มันมีตัวขีดด้านล่างนะคะ เก้าแปดนะคะสองตัวไม่ใช่หกนะคะหรือว่าจะเป็นหกก็ได้นะคะหกแปดเก้าแปดนะคะ เดี๋ยวขอตั้งให้หมดนะคะนี่ สามตัว เนี่ยสามตัวนะคะก็ เจ็ดสองห้านะคะสองตัวก็เก้าแปด หรือว่าจะเป็นเก้าแปดเออหกแปดก็ได้นะคะ เลขหกเมื่อกี้มันออก เอ่อหกแปดเจ็ดนะคะ เอฟ ซี เนาะ เก้ากับหกตัวเดียวกันนะคะไม่ไปไหนนะคะเลขหกเลขเก้ายังไม่ไปไหนเด้อนะคะ เอฟ ซี เลขแปดด้วยนะคะ เจ็ดสองห้าแคปหน้าจอไว้นะคะ เอฟ ซี มาถ่ายตั้งแต่ต้นงวดนะคะ ก็เลยลืมเลยนะคะ ว่าเลขเข้าไม่เข้า แต่ว่าคล้ายๆ คลับคล้ายคลับคานะคะ เหมือนจะเป็นสามเก้านะคะ ถ้าแอดมินจำไม่ผิดเด้อนะคะ เอฟ ซี เนาะ ก็ถือว่าแม่ให้แม่นนะคะ ยังให้นะคะ ท่านผู้ชมหกกับเก้าตัวเดียวกัน มันออกสามหกอะนะคะ นี่แม่ตะเคียนให้แม่นจริงๆนะคะ แม่ตะเคียนสามนางนะคะ ค่ะแม่นจริงๆอะนะคะ เอฟ ซี เนาะแม่ แม่ตะเคียนชื่อแม่ตะเคียนอะไรบ้างเนาะนะคะ ชื่อปิดเอาไว้นะคะ ท่านผู้ชมเนาะแต่ว่าเรียกง่ายๆนะคะ ก็คือแม่ตะเคียนทอง สามพี่น้องนะคะ สามนางก็ได้นะคะสามพี่น้องแล้วก็สามนางเนาะ ก็เหมือนกันนะพี่น้องกับนางก็เหมือนกันเนาะ ค่ะนะคะแนวทางของแม่ตะเคียนนะคะ ก็ เสี่ยงเซียมซีได้แล้วนะคะ เอฟ ซี เดี๋ยวเดินมาที่เดิมนะคะ เอฟ ซี เมื่องวดที่ผ่านมาเนาะแอดมิน มองเห็นนะคะ ตรงตอตะเคียนตรงนี้นะคะท่านผู้ชมซึ่งเป็นรูปแม่นะคะ รูปแม่ตะเคียนเลยนะคะท่านผู้ชมเนาะไปดูนะคะ วันนี้ผ่านมาหนึ่งงวดนะคะ มาดูว่าแม่ยังอยู่หรือเปล่านะคะ จะปรากฏตัวให้เห็นหรือเปล่านะคะ ดูด้วยกันเด้อนะคะ เอฟ ซี นะคะ อืมยังอยู่เหมือนเดิมนะคะ เอฟ ซี เนาะ ภาพนะคะ ภาพแม่นะคะ ก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะคะ เอสก็อยากไปถ่ายนะคะ ตรง ปู่นะคะ ปู่กับย่านะคะ เอฟ ซี แต่ว่า คือตัวใหญ่มากอะกลัวนะคะ ไม่ไม่ไป มันไม่มีคนอะค่ะ เอฟ ซี เนาะไม่มีใครไปเลย นะคะ ก็ ไม่เป็นไรเนาะ ถ้าไปคนเดียวก็หลงเหลงหลงเหลงยังไงไม่รู้นะคะ เพราะว่าปู่กับย่าตัวใหญ่มาก นะคะ ท่านใหญ่นะคะ ท่านผู้ชมเนาะ นู่นอะ นะคะ เอฟ ซี เนาะ แต่หางก็ใหญ่แล้วนะคะลำตัวยิ่งใหญ่นะคะ ค่ะ แนวทางแม่ตะเคียนนี้นะคะ ให้ เอฟ ซี นะคะ เอาไปเป็นแนวทางนะคะ เอาไปเป็นแนวทางได้นะคะ ชอบก็ตามนะคะ ไม่ชอบก็ดูผ่านๆนะคะ เอฟ ซี ค่ะ ในคลิปนี้นะคะแอดมินก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ